สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ พามาชมพูลวิลล่า วิวทะเลแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับผมที่ชะอำนะครับ ตอนนี้เราอยู่เลยหาดปึกเตียนนะครับ จะมาช่วงระหว่างหาดบางเก่าไปทางหาดชะอำนะครับผมเป็นวิลล่าสร้างใหม่นะครับผมวิวทะเลแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศายกสระว่ายน้ำมาอยู่ถึงช่องชั้นสาม ซึ่งสูงกว่าด้านหน้านะครับ แล้วก็เป็น private นะครับ เหมือนอยู่คอนโดริมทะเลส่วนตัวเลยนะครับผม เนี่ยครับสระจะแบ่งเป็นสองโซนนะครับ โซนแรกก็จะเป็นสระที่เป็นสระใหญ่ แล้วด้านล่างตรงนี้จะเป็นสระเด็กอยู่ด้านล่าง แล้วก็ให้กระจกให้กระจกนิรภัยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับผม แล้วก็เห็นทางลงตรงกลางไหมครับเดี๋ยวแอดมินซูมให้นิดนึง ตรงนี้ครับคือช่องตรงกลางตรงหน้าคลิปเราครับ ก็คือทางเดินลงทะเลนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆหลังนี้กัน บ้านหลังนี้มีฟังก์ชันเจ๋งๆอะไรเยอะเลยครับ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทานอาหาร take view ส่วนตัวริมแบบว่า เห็นทะเลแบบ สุดลูกหูลูกตาเลยครับผม แล้วก็มีเตาบาร์บีคิวตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเตียงอาบแดดนะครับ อ่า เดี๋ยวแอดมินวันนี้จะไล่จากข้างบนลงข้างล่าง แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อ่า ซิงค์ล้างจานเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆ ไว้สำหรับนั่งดื่มกินด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางลงชั้นหนึ่ง ชั้นสองนะครับ ลงไปด้านนี้เลยนะครับผม ด้านนี้ก็คือจะเป็นห้อง master ของที่นี่ครับ ห้อง master ของที่นี่ก็คือจะมีโต๊ะทำงานให้วิวทะเลแบบนี้ครับ ลูกค้าที่มาพักนะครับ นั่งทำงาน work from home take view แบบนี้ได้เลย แล้วก็วิวเตียงก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะมี อ่า ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้าซ่อนอยู่ในเครื่องตู้เซฟ อุปกรณ์เกรดเดียวกับโรงแรมซ่อนอยู่ทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ จะเป็นเตียงหกฟุตทั้งสองเตียง ให้หมอนสี่ใบ ตรงนี้มีโซฟา และจุดเด่นอีกอันหนึ่งคือมีห้องน้ำในตัวแบบนี้ฮะ ห้องน้ำในตัว take view ทะเลอีกมุมหนึ่งเลยครับ มองในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ในของจริงเห็นค่อนข้างชัดเลยนะครับผม มีอ่างอาบน้ำนั่งแช่ take view ทะเล แล้วก็มีอ่างล้างหน้าแบบ His and Her แล้วก็มี rain shower แบบพรีเมียมเลยครับ ซึ่งให้ส่องมาจากหลังคาแบบโรงแรม ห้า ดาว ที่นี่ให้ high ceiling แล้วก็ที่นี่ครับชักโครกแบบอัตโนมัติ เดินเข้ามาปุ๊บเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเองเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องส่วนกลางครับ นี่ครับเราเดินออกจากห้องนอนนะครับ จะเจอห้องน้ำส่วนกลางนะครับ สามารถเล่น shower ได้ด้วยนะครับใช้สำหรับอาบน้ำจากผู้ที่ขึ้นจากสระก็ได้นะครับ มีแบบนวดพ่นนวดตัวด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นแยกห้องโซนสุขภัณฑ์นะครับ จะเป็น สุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ เดินออกมานะครับ วันนี้เรามาถ่ายเพิ่งสดๆร้อนๆเลยครับ ต้องขออนุญาตนิดนึงด้านนี้จะเป็นลิฟต์นะครับ ซึ่งจะมาติดไม่อีกกี่วันนี้เท่านั้นเอง แล้วก็จะเป็นครัวแบบ modern แบบฝรั่งนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เน้นทำอาหารขนาดเล็กนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องชงกาแฟ นะครับ แล้วก็เครื่องกดน้ำนะครับ แล้วก็จุดเด่นที่นี่เลยนะครับ มีห้องซาวน่า นะครับ อยู่ตรงนี้เลยฮะ ห้องซาวน่าส่วนตัว นะครับ นี่ครับ ถ้าเทียบราคากับ option ที่นี่จะให้ผมว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่าที่ไหนที่โรงแรมไหนไม่สามารถให้ได้ขนาดนี้ฮะแล้วก็ตรงนี้โต๊ะส่วนตัวนะครับนี่ครับทำอาหาร take view ทะเลแบบนี้เลยครับ นี่ตรงนี้จะเป็น sink ล้างจาน นะครับ ที่นี่ถ้าไม่มีใครอยากจะทำอาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานให้ด้วยนะครับเผื่อใครขี้เกียจล้างจาน นะครับผมแล้วก็ที่นี่ถ้าใครต้องการทำอาหารไม่อยากทำอาหารนะครับที่นี่สามารถมีเมนูอาหารสั่งบริการเข้ามาเสิร์ฟได้ แล้วก็มีทีวีนะครับผมแล้วก็มีเครื่องทำป๊อปคอร์นนะครับผมด้านบนนะครับเห็นไหมฮะจะมีลำโพงอยู่บนฝ้านะครับและทางด้านในด้านนอกจะจะเป็นคนละชุดกัน สามารถต่อเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะครับ ทั้งข้างนอกและด้านในนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นร้องคาราโอเกะครับ นี่ครับให้วิวแบบนี้เลยนะครับผม take view ทะเลเต็มๆ และคาราโอเกะนะครับจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็นม่านยื่นลงมานะครับ แล้วก็ให้คาราโอเกะของชุดเครื่องเสียงของ Onkyo แบบเครื่อง เอ วี อาร์ อย่างดีเลยครับนะครับแล้วก็มีโปรแกรมคาราโอเกะ คีย์คีย์บอร์ดแล้วด้านนี้จะเป็นระเบียงด้วยนะครับ take view ส่วนตัว ได้อีกมุมหนึ่งกันครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนกันครับ และจุดเด่นก่อนจะไปห้องนอนนิดนึงฮะ ห้องลับครับ ทางลับนี่ครับ เมื่อกี้เรามาเรายังไม่เห็นตอนนี้จะมีถังน้ำแข็งอะไรเครื่องให้ความหอมนี่ครับ เดี๋ยวแอดมินเปิดให้ดูว่าจะมีห้องลับลงไปสู่ห้องนอนด้วย นี่แหละครับ นี่ลงมาแล้วแอดมินลงทางนี้นะครับ ลงไปดูห้องนอนชั้นสองให้เลย นี่ครับ ลงมาดูชั้นสองให้เลยตรงนี้จะเป็นห้อง terrace ที่นั่งเล่นไว้เป็นห้องลับอีกมุมหนึ่งมี air condition ไม่ร้อน take view ด้านหลังบ้านนะครับซึ่งมองออกไปก็จะเป็นห้องหลังบ้านแบบนี้แล้วก็จะมาห้องนอนจะมีสองห้องนะครับห้องแรก จะแยกตรงนี้นะครับอ่าห้องหนึ่งเป็นเตียงห้าฟุตนะครับแล้วก็มีที่นั่งเล่นนะครับซึ่งเป็นส่วนสัดส่วนของห้องนี้ปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับสามารถเราสามารถล็อกได้ไม่สามารถใครไม่สามารถเข้ามาได้เราสามารถลงไปแล้วมองลงไปเห็น ห้องนอนข้างล่างแบบนี้ครับ เดี๋ยวแอดมินลงไปดูห้องนอนห้องนี้กันนะครับ นี่ครับเราลงมาจากห้องด้านบนนะครับที่ตอนนี้จริงๆคือสามารถเปลี่ยนเป็นห้อง Family แบบว่า duplex ได้เลยนะครับผมห้องนี้ลงทางประตูกระจกตรงนี้ด้านซ้ายมือของเรามีห้องน้ำหนึ่งห้องคือหรือจะเซตเป็นห้อง duplex เหมือนในคอนโดก็ได้นะครับแล้วตอนนี้จะมีเตียงหกฟุตหนึ่งเตียงแล้วก็เตียงที่ให้ high ceiling มีตู้เย็นส่วนตัวนะครับแล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวให้วิวแบบนี้แล้วก็มีโซฟาส่วนตัวห้องน้ำจะเป็นกึ่งๆ open นิดหนึ่งนะครับ อ่าให้ดูนิดหนึ่งนะครับที่นี่ rain shower แล้วก็มีสุขภัณฑ์แยกตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีกห้องหนึ่งกันครับ โอเคเราออกมาจากห้องชั้นสามผ่านประตูลิฟต์ที่จะมาติดในอนาคตนะครับเรามาเข้าห้องที่สี่เมื่อสักครู่ห้องที่ห้าคือห้องชั้นบนสุดที่เราไปดูมาสักครู่ห้องนี้จะให้ look แมนๆนิดนึงจะมีที่นั่งพักแล้วก็มีตู้เย็นครับแล้วก็ ให้เตียงขนาดห้าฟุตนะครับหนึ่งเตียงแล้วก็เตียงหกฟุตหนึ่งเตียง take view ทะเลนิดนึงแต่ว่าจะไม่ได้เห็นมากนะครับแล้วก็มีทีวีให้ที่นี่ห้องนี้จะให้ high ceiling เหมือนกันแล้วก็เป็นห้อง duplex เหมือนด้านบนที่ลงมาจากห้องลับด้านบนได้แต่ว่าห้องน้ำที่นี่จะห้องให้ high ceiling ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ shower ข้างบนสูงมาก นะครับแล้วก็มีสุขภัณฑ์ด้านนี้เช่นกันครับเดี๋ยวเราแอบขึ้นไปดูห้องลับนิดนึงที่เราที่เราลงมาเนาะเพราะว่าเราลงได้สองห้องนะครับซึ่งสามารถล็อกประตูได้ทั้งคู่นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องความไม่เป็นส่วนตัว นี่ครับ ขึ้นมาก็จะเจอห้องนอนอีกห้องหนึ่งตรงนี้นะครับที่เป็น duplex แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั้นล่างกันครับ ก่อนไปนะครับจะมีสองห้องด้านบนนะครับชั้นสองนะครับจะเป็นห้องหนึ่งที่ให้เตียงหกฟุตขนาดสองเตียงนะครับแล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็เป็นเตียง Family แล้วก็มีอ่างอาบน้ำ outdoor นะครับเห็นวิวทะเลตรงๆเลยนะครับหนึ่งเตียงแล้วก็มีเตียง Family แบบว่าสองชั้นนะครับแบบสามฟุตครึ่งให้บริการตรงห้องนี้ด้วยนะครับด้านหลังก็จะมีที่ตู้เสื้อผ้ามีตู้เย็นบริการซ่อนอยู่ด้านนี้ด้วยนะครับเพื่อความเป็นส่วนตัว นะครับแล้วก็ มีห้องน้ำในตัวเช่นกันครับ ห้องน้ำในตัวที่นี่ให้ high ceiling มากๆเลยเป็นชักโครกแบบอัตโนมัติเช่นกันแล้วก็แยกโซนเปียกแห้งแบบนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งครับ อ่านี่ครับเราเดินลงมาอันนี้ด้านบนเมื่อกี้ขึ้นขึ้นไปห้องส่วนกลางเนาะและอันนี้คือห้องด้านหน้าของห้องเบอร์สองนะครับของอีกห้องหนึ่งนะครับที่ที่ตกแต่งคล้ายๆกันนะครับแต่อันนี้จะให้ลมอบอุ่นกว่าไม่มีเตียงสองชั้นแต่ให้ high ceiling แล้วก็ take view ทะเลให้เตียงหกฟุต ทั้งสองเตียงครับ take view ทะเลเหมือนกันเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูมีทีวีด้วยมีอุปกรณ์มาตรฐานเหมือนกันทุกห้องนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ อันนี้จะให้ his and her ครับแล้วก็ชักโครกแบบ automatic ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูชั้นล่างกันครับ ก่อนไปนะครับยังไม่จบเท่านี้ครับยังจะมีห้องพักผ่อนอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะครับใครอยากเป็นส่วนตัวนะครับแนะนำห้องนี้แล้วมีโต๊ะพูลอยู่ที่ห้องนี้ที่สำคัญหาจากพูลวิลล่าที่ไหนไม่ค่อยมีเลยคือมีฟิตเนสเครื่องลู่วิ่งจักรยานและเครื่องโยกส่วนตัวออกกำลังกายชมวิวทะเลแบบนี้เลยฮะ นี่ครับและด้านล่างก็จะเป็นลานจอดรถนะครับค่อนข้างขนาดใหญ่เลยจอดได้หลายคันเลยครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกระเบียงเมื่อสักครู่นี้ เองที่ที่ที่ออกมาจากห้องอ่างอาบน้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะครับซึ่งห้องนี้นะครับก็ยังมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับผมคือที่นี่ห้องที่นี่ให้ห้องน้ำโดยที่แบบว่าบ้านค่อนข้างใหญ่เป็นสุขภัณฑ์ทั้งสองห้องนะครับไว้ไว้ไว้เข้าห้องน้ำแบบส่วนกลางเนาะจะได้ไม่แย่งกันเดี๋ยวเราลงไปดูชั้นล่างกันครับ เดินออกมาจะเป็นประตูบานใหญ่ให้บันไดค่อนข้างสูงเลยครับผม นี่ครับเราลงทางลงชั้นบนลงมาเนาะแอดมินจะพาลงมาแบบย้อนลงมาเนี่ยครับข้างล่างก็จะเป็นส่วนโถงส่วนกลางนะครับ นี่เลยเป็น welcome นี่ครับมีที่ล้างตัวนะครับผม แล้วก็ให้อารมณ์เหมือนอยู่คาเฟ่มากๆเลย มีเด็กๆมาเล่นด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับแล้วก็ที่นี่นะครับใครมาทำงานนานๆต้องการพักผ่อน รูนี้จะเป็นลิฟท์ที่ขึ้นจากชั้นหนึ่งนะครับล็อบบี้ตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้อง ประชุมครับ อ่า นี่ครับห้องประชุม ใครต้องการเหมามาติดต่องานถ่ายงานถ่ายละครอย่างเงี้ยครับก็ทำได้เช่นกันนะครับนี่ครับจะเป็นห้องประชุมแบบนี้ นี่เลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องสุดท้ายกันนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูห้องสุดท้ายกันด้านซ้ายเป็นห้องของ service นะครับผมห้องสุดท้ายจะอยู่ด้านนี้นะครับ อ่าเป็นห้องนอนเปิดออกมาเป็น walk-in closet แบบนี้มีห้องน้ำส่วนตัวมีอ่างล้างมือส่วนตัวแล้วก็ take view ทะเลแบบชั้นหนึ่งแบบนี้แต่ที่สำคัญห้องนี้ครับใครต้องการสปาส่วนตัวนะครับเรามีบริการ อ่าไม่ได้มีบริการมีห้องให้บริการสามารถ add on หรือ จะเรียกคนมาได้นะครับอันนี้จะเป็นห้องหกเตียงสามฟุตครึ่งสองเตียงเช่นกันแล้วเดี๋ยวแอดมินพาดู นะครับ นี่เลย ห้องสปา ให้ฟังก์ชันที่ครบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเกลือฮิมาลายัน นะครับ ไฟฟอกอากาศ ดนตรี sound สำหรับสปา นะครับ มีเบาะนวดสองเบาะนะครับ อ่า แล้วก็มีที่ล้าง นะครับ ค่อนข้าง option นี่แทบจะล้นเลยฮะ แล้วก็ตรงนี้ออกมายังมาพักผ่อนหลับผ่อนคลายสลับกับเพื่อนนวดยังได้เลยครับผม นี่ครับหากใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ แอดมินจะพาเดินไปดูทะเลนะครับ ก่อนไปนิดนึงตรงนี้มีทางลาดสำหรับผู้สูงอายุ มีลิฟต์ มีที่ชาร์จแบตรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ค่อนข้างครบเลยครับสำหรับสมัยนิยมประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูทะเลกันครับ อ่าเราเดินออกมาจากตัวบ้านเนี่ยครับ ให้ดูภาพรวมของภาพบ้านแค่ยืนตรงนี้ยังถ่ายรูปได้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของ ทะเลครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านโครงการหลังใหญ่ๆ ค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วก็จะไปดูทะเลกันครับ มีพาเดินอย่างนี้นะครับ ตรงด้านหน้าเรานี่เอง นี่ครับ เราเดินถึงทะเลกันแล้ว นี่ครับ วันนี้อาจจะครึมๆหน่อย เพราะตอนนี้จะสี่โมงเย็นแล้วครับ นะครับผม วันนี้อาจจะน้ำขึ้นนิดนึง ปกติถ้าน้ำไม่ขึ้นตรงนี้จะเป็นชายหาดค่อนข้างกว้างเลยครับผม นี่ครับ จะมีชายหาดตรงนี้นิดนึงช่วงนี้นะครับ หากใครสนใจนะครับ มาติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ